หนองใหญ่ ถิ่นคนดี มากมีวัฒนธรรม ขออนุญาตเอาใหม่นะคะ หนองใหญ่ ถิ่นคนดี มากมีวัฒนธรรม เกษตรกรรมลำน้ำหนองแสน แดนถั่วเหลือง เมืองอ้อยหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวสวย รวยสวนยาง เรียนคณะกรรมการการคัดเลือก อสมดีเด่น ระดับเขตที่ เจ็ด และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดิฉัน นางพันนีศรีผักผ่อง ผู้เข้าร่วมคัดเลือก อสมดีเด่น สาขาทันตสุขภาพ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ ประชากรในชุมชนของบ้านนาคลองแสน มีอยู่ เก้าสิบเก้า หลังคาเรือน มีวัดอยู่หนึ่งแห่ง อสมมีจำนวน หก คน มีประชากรชาย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ประชากรหญิง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน รวม สองร้อยห้าสิบหก คน ประวัติส่วนตัว ดิฉัน ชื่อนางพันนีศรีผักผ่อง อายุ สี่สิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบหก หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ระยะเวลาในการเป็นอาสาสมัคร สาธารณสุข เป็นจำนวน แปด ปีค่ะ และบทบาทหน้าที่ในชุมชน เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านของบ้านนาคลองแสนค่ะ เป็นคณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีของตำบล เป็นแกนนำอสมด้านทันตสุขภาพของบ้านนาคลองแสน เป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นค่ะ คณะกรรมการ ดิฉัน การครองตนมีจิตอาสาและเสียสละทำงานเพื่อชุมชนและสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชุมชน มีความกระตือรือร้นในการทำงานปฏิบัติงาน รักษาระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย และดูแลสุขภาพช่องปากของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การครองคน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เพื่อนร่วมงานให้การยอมรับ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมภายในชุมชน มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงาน มีความร่วมมือได้ช่วยเหลือกับเพื่อนร่วมงานอย่างเสมอมาค่ะ ด้านการของงานให้ความรู้ทันตศึกษาแก่คนในชุมชน เช่น โรคภายในช่องปาก การทำความสะอาดในช่องปาก การแปรงฟัน การใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ การเลือกแปรงสีฟันให้เหมาะสมกับช่องปาก และการตรวจสุขภาพช่องปาก มีความมุ่งมั่นในการทำงานและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ แรงบันดาลใจในการทำงานของด้านทันตสุขภาพ ทำไมถึงสนใจในด้านนี้ แรงบันดาลใจขึ้นมาจากบิดาของดิฉัน ซึ่งท่านจะปวดฟัน กินอาหารไม่ค่อยได้ มีกลิ่นปาก หนูก็เลยอยากศึกษาในด้านนี้ จะทำยังไงให้คนในชุมชนหรือพ่อหรือตัวของดิฉันเองและครอบครัว ให้มีสุขภาพปากที่ดี ก็เลยหันมาศึกษาทางด้านทันตสุขภาพค่ะ และอีกอย่างหนึ่งดิฉันผ่านการอบรมการดูแลผู้สูงอายุขั้นกลาง คือดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง หรือผู้ป่วยติดเตียงค่ะ และเป็นบุคคลต้นแบบด้านการดูแลสุขภาพช่องปาก และเป็นอสมดีเด่นระดับตำบลสาขาสุขภาพช่องปากค่ะ บทบาททันตสุขภาพของผู้สูงอายุ ให้ความให้ความรู้ทันตสุขศึกษาแก่ผู้สูงอายุในแต่ละราย เช่น ภายในช่องปากมีอะไรบ้าง การดูแลทำความสะอาดในช่องปาก การแปรงฟันให้ถูกวิธี การทำความสะอาดฟันปลอม การนวดกระตุ้นต่อมน้ำลาย และการนวดบริหารใบหน้า การนวดบริหารลิ้น ซึ่งดิฉันได้ลงพื้นที่กับเพื่อนๆอสม และก็เจ้าหน้าที่รพสต เพื่อไปสอนการนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อว่าทำยังไงบ้างวิธีที่หนึ่งคือการวางนิ้วก้อยจนถึงนิ้วชี้นวดนวดบริเวณกราม แล้วก็หมุนไปข้างหน้าจากหลังไปข้างหน้า แล้วก็ใช้ แล้วก็ใช้นิ้วนวดบริเวณฟันกรามบนจากข้างหลังไปหน้าประมาณสิบครั้ง แล้วก็กดนิ้วโป้งใต้ขากรรไกรล่างจนถึงหูจนถึงคางห้าตำแหน่งจำนวนห้าครั้ง กดนิ้วทั้งสองไว้บริเวณคาง แล้วกดสิบครั้งค่ะ แล้วก็มีการบริหารใบหน้าสูดลมหายใจลึกๆให้เต็มปอด แล้วก็ยกแก้มขึ้นหลับตาสิบครั้ง แล้วก็ทำตาโตและปากป่อง แล้วก็ใช้ลมดันกระพุ้งแก้มซ้ายขวาไปมาค่ะ แล้วก็จะมีการบริหารกล้ามเนื้อลิ้น แลบลิ้นออกประมาณสิบครั้ง แลบลิ้นออกสิบครั้ง แลบลิ้นขึ้นลงสิบครั้ง แล้วก็แลบลิ้นซ้ายขวาสิบครั้ง แล้วก็ปิดปากแล้วใช้ลิ้นดันกระพุ้งแก้ม วนซ้ายห้าขวาห้าค่ะ ในชุมชนของดิฉันจะมีเสียงตามสาย ในการใช้เสียงตามสายประชาสัมพันธ์ ดิฉันก็จะเปิดเพลงมาเถอะแปรงฟัน สองสองสอง ของกรมอนามัย การแปรงฟัน สองสองสอง มีอะไรบ้าง สองสองสอง ที่หนึ่ง คือการแปรงฟันอย่างน้อย สอง สองครั้ง สองที่สองก็คือการแปรงฟันอย่างน้อย สอง นาที สองที่สามก็คือเราหลังจากการแปรงฟันแล้วเราควรงดอาหารและเครื่องดื่มประมาณ สอง ชั่วโมง กิจกรรมการตรวจฟัน ตรวจและคัดกรองผู้สูงอายุร่วมกับเจ้าหน้าที่ สำรวจข้อมูลผู้สูงอายุให้มีความเสี่ยงเกิดโรคมะเร็งในช่องปาก และผู้ต้องที่ต้องได้รับการทำฟันเทียม ให้คำแนะนำและนัดหมายเคลียร์ช่องปากกับเจ้าหน้าที่เพื่อส่งต่อทำการรักษาหรือทำฟันเทียมกับโรงพยาบาลค่ะ ปัญหาที่พบในการดำเนินงานในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สูงอายุทั้งหมด สี่สิบสี่ คน มีผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพช่องปากคือ ฟันผุจำนวน สิบสอง คน ฟันโยกจำนวน ยี่สิบสอง คน ปากแห้งน้ำลายน้อยจำนวน สิบ คน ซึ่งปัญหาฟันผุและฟันโยกได้รับการรักษาและส่งต่อให้โรงพยาบาลแล้ว ดังนั้นจึงได้เล็งเห็นปัญหาปากแห้งน้ำลายน้อย จึงทำให้เกิดนวัตกรรมวุ้นกระตุ้นต่อมน้ำลายขึ้นมาค่ะ นี่คือที่มาของที่มาและที่มาและความสำคัญ เนื่องจากผู้สูงอายุในชุมชนมีปากแห้งน้ำลายน้อย ซึ่งอาจเกิดจากการรับประทานยาบางชนิด เช่นยาความดัน ซึ่งเป็นเหตุของโรคฟันผุ แผลร้อนใน และหินน้ำลาย ดังนั้น อสม จึงร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รพสต ในการศึกษาหาวิธีแก้ไขปัญหา ที่พบว่านวัตกรรมวุ้นชุ่มปากของมูลนิธิทันตนวัตกรรม ในพระบรมราชูปถัมภ์สามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้ จึงได้นำนวัตกรรมมาปรับใช้ในพื้นที่เรียกว่าวุ้นกระตุ้นต่อมน้ำลายค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะปากแห้งน้ำลายน้อย ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีปากแห้งน้ำลายน้อย วัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาปากแห้งน้ำลายน้อยในช่องปากของผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมการมีสุขภาพช่องปากที่ดี เพื่อส่งเสริมและควบคุมสมดุลในช่องปาก เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุที่มีภาวะปากน้อย ปากแห้งน้ำลายน้อยค่ะ อุปกรณ์ของทำวุ้นกระตุ้นต่อมน้ำลาย มีดังนี้ค่ะ ผงวุ้น หนึ่งช้อนครึ่ง น้ำมะขาม หนึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่า สองถ้วยตวงค่ะ วิธีทำก็คือเราเอาหม้อหม้อมาตั้งไฟแล้วก็แต่แต่ยังไม่เปิดไฟนะคะ เอาหม้อมาใส่น้ำ ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็เอาผงวุ้นหนึ่งช้อนครึ่งคนลงไป คนลงไปทิ้งไว้สามนาที สามนาทีแล้วพอถึงสามนาทีแล้ว ยกหม้อตั้งไฟเปิดแก๊สไฟอุ่นๆค่ะ แล้วก็เอาช้อนคนไปเรื่อยๆ เราจะรู้ได้ไงว่าวุ้นเราใช้ได้แล้วก็เอาช้อนจุ่มลงไป แต่ถ้าถ้าวุ้นไม่ติดติดช้อนขึ้นมาถือว่าใช้ได้ค่ะ แล้วก็ พอวุ้น เซตตัวแล้วแล้วก็ยกหม้อลงมาเทใส่พิมพ์ ให้แข็งตัวแล้วก็ หั่นออกเป็นชิ้นเล็กแต่พอคำ ถ้าทำเสร็จแล้วให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ค่าใช้จ่ายในการทำผงวุ้น ผงวุ้นก็ประมาณ ห้าสิบ บาท มะขามเปียก แปดสิบ บาท รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินงานผู้สูงอายุทุกรายตรวจสุขภาพช่องปาก ใช้วุ้นกระตุ้นต่อมน้ำลายให้ผู้สูงอายุที่มีภาวะน้ำลายแห้ง และแนะนำให้ผู้สูงอายุรับประทานวันละสองครั้งค่ะ ครั้งหนึ่งไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะคะ เพื่อกระตุ้นต่อมน้ำลาย ถ้ารับประทานมากกว่านั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เราท้องเสียค่ะ ประเมินความพึงพอใจและข้อเสนอแนะของผู้สูงอายุ เราลงพื้นที่ไปให้ผู้ป่วย ท่านลองดูแล้วก็ผล ผลประเมินออกว่าเราทำกับผู้ป่วยที่มีน้ำลายน้อยอ่ะสิบท่าน เล็งเห็นความพึงพอใจ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปด คนค่ะ ไม่พอใจสองคน เพราะว่ามีมีไม่ชอบรสชาติเปรี้ยว แล้วก็อยากให้เป็นน้ำค่ะ ปัจจัยความสำเร็จมีแรงบันดาลใจในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากและฟันของผู้สูงอายุ มีความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายในการดำเนินงาน เพื่อให้ประสบความสำเร็จ นำปัญหาที่พบในการทำงานจริงมาใช้ในการดำเนินงาน ลดความ เสี่ยงของการเกิดโรคในช่องปากที่จะตามมาค่ะ ปัญหาและอุปสรรค ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่สนใจในการดูแลสุขภาพช่องปาก ยังมีความเชื่อ การดูแลสุขภาพช่องปาก เช่น ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับการเคี้ยวหมาก ว่าจะทำให้ฟันแข็งแรง ปากหอมอยู่ค่ะ ขาดความรู้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลช่องปากของผู้สูงอายุ เศรษฐกิจในครอบครัวอาจจะเข้ารับบริการได้ยากค่ะ เพราะว่าอาจจะไปรอนาน ไม่มีค่ารถ ไม่มีค่าน้ำมันอะไรประมาณนี้ค่ะ สภาพแวดล้อมในการดูแลสุขภาพช่องปาก เช่น การใช้ยาสีฟันที่ไม่มี ที่ไม่เหมาะสมหรือไม่มีฟลูออไรด์ค่ะ ดิฉัน ขอจบ การเสนอผลงานดำเนินการเพียงเท่านี้ ขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการ ให้คำชี้แนะและเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอสมพันนีนะครับจากประชาผลนะครับ เอาอสมพันนียัง ยังดูยังดูเด็กอยู่เนาะวัยรุ่นอยู่นะ
ขอบคุณค่ะ
ปีใช่ไหมครับ ครับก็ทำงานอสมมาแปดปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ก็มีผลงานแล้วบ้างนะครับถือว่าก็ประสบผลสำเร็จได้เร็วเนาะนะครับอาทีนี้ผมขออนุญาตแลกเปลี่ยนครับแล้วก็ซักถามเล็กน้อยนะครับในเรื่องของ นวัตกรรมนะครับคำถามแรกเลย ทำไมเราถึงเลือกทำนวัตกรรมนะเพราะจากผลการตรวจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพื้นที่มัน มันสามารถทำได้หาได้ง่าย อุปกรณ์ได้ง่ายไม่ต้องใช้มากค่ะเลย แล้วแล้วทำแล้วได้ผลจริง
ทีนี้จากผล ครับผมจากผลการตรวจเนี่ยเราบอกว่าฟันผุสิบสองคนฟันโยกยี่สิบสองคนแล้วก็มีภาวะปากแห้งน้ำลายน้อยสิบคน
สิบคนค่ะ
นะครับเราเห็นว่าสิบคนเนี่ยมีภาวะน้ำลายแห้ง น้ำลายน้อยเนี่ยปากแห้งเนี่ยเราก็เลยทำนวัตกรรมขึ้นมานี่ผมอยากรู้ว่าเรามีข้อมูลไหมว่าไอ้คนที่มีปากแห้งน้ำลายน้อยเนี่ยเขามีฟันผุ กี่คน ฟันโยกกี่คนเรามีข้อมูลนี้ไหมหรือเราแยกกันเลย
มาแยกมาค่ะ
แยกมาเนี่ยเราไม่มีข้อมูลว่าสิบสิบคนเนี่ยมีฟันผุกี่คนใช่ไหมครับถูกต้องไหม
ค่ะ แยกกันค่ะ
เอาเฉพาะปากแห้งน้ำลายน้อยมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้เรา ในฐานะอสมเนี่ยเรารู้ไหมว่า ภาวะปากแห้งน้ำลายน้อยเนี่ยมันมีผลอะไรต่อช่องปากผู้สูงอายุ
ทำให้ฟันผุ มีแผลในช่องปาก แล้วก็ฟันปลอมหลวมค่ะ
อ่าทีนี้ก็เลยเป็น เหตุผลในการทำนวัตกรรมของเราในการป้องกันปัญหาในช่องปากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ผมขออนุญาต ถ้าถามว่าไอ้วุ้นนวัตกรรมเนี่ยเราจะวัดอย่างไรเพราะเราบอกว่าให้กินวันละสองครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะวัดอย่างไรว่า ระยะเวลานะครับในการใช้นวัตกรรมของเราเนี่ย นะครับนานแค่ไหนแล้วก็เราจะวัดอย่างไรว่าหลังจากที่เราใช้นวัตกรรมไปแล้วเนี่ยนะครับน้ำลายของผู้สูงอายุเนี่ย มีเพิ่มมากขึ้น
มีเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราเราเราลงพื้นที่กับเจ้าหน้าที่รพสตแล้วก็ให้ลองแล้วก็น้ำลายมันจะแตกออกมาเลยค่ะ แล้วก็ใช้
ลายแบบมันเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้ว
อ่าทีนี้ผม อ่าแรกอะไรต่อนะครับ
นวัตกรรม และนวัตกรรมของเราจะอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์ใช่ไหมครับอันนี้ขอแลกเปลี่ยนนิดนึงว่า
ค่ะ
จากวิธีการที่เราเอาวุ้นให้ ผู้สูงอายุกินเนี่ยนะครับ กับการที่ หาอะไรสักอย่างหรือวุ้นก็แล้วแต่ใช้ในการอมแทนจะได้ไหม
มัน
ให้กระตุ้นน้ำลายแทนได้ไหม
มันมันไม่ดีเท่า อันนี้ค่ะ มันไม่ดีเท่าเท่านวัตกรรมของเราค่ะ ผู้สูงผู้ผู้สูงอายุชอบวุ้นมากกว่าค่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
มันนิ่มค่ะ
ค่ะก็สวัสดีอสมจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
อสมพันนีนะคะ ก็ได้ดูการนำเสนอท่านก็ มีความ มีความสามารถและก็ถ่ายทอดความรู้ได้พอสมควรนะคะ ก็อยากถามว่า เราทำเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุและก็กลุ่มผู้ป่วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในหญิงตั้งครรภ์แล้วก็เด็กแรกเกิดแล้วก็ในกลุ่มวัยเรียนนะคะเรามีวิธีการดำเนินงานกับกลุ่มนี้อย่างไรบ้างคะ
ตรวจช่องปากเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าให้นัดให้รพสตลงไปทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ แล้วก็คัดกรองแล้วก็ส่งต่อรพสตค่ะ
พบปัญหาสุขภาพช่องปากเยอะไหมคะในแต่ละกลุ่มวัยนะคะ
กลุ่มวัยของเด็กนี่จะไม่เยอะค่ะ แต่พบกลุ่มวัยของผู้สูงอายุจะเยอะค่ะ
เป็นต้นว่าฟันผุเหงือกอักเสบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในกลุ่มผู้สูงอายุที่เคี้ยวหมากหรือว่ากินหมากก็มีปัญหาอย่างไรบ้างคะ
มีปัญหาอาจจะมีแผลข้างในค่ะ เพราะว่าปูนกัดกร่อนของฟันค่ะ แล้วก็มีกลิ่นปากค่ะ ฟันโยกด้วยค่ะ
แล้วเราให้คำแนะนำผู้สูงอายุในกลุ่มนั้นอย่างไรบ้างคะ
แนะนำแปรงฟันให้ถูกวิธีค่ะ แล้วก็เลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ค่ะ
การแปรงฟันถูกวิธีสองบวกสองบวกสองขอทราบนิดนึงค่ะ
อย่างน้อยวันละ
สองที่หนึ่งคืออะไรบ้างนะคะ
สองที่หนึ่ง สองที่หนึ่ง อย่างน้อยวันละสองครั้ง สองที่สอง ควรแปรงฟันอย่างน้อยสองนาที สองที่สาม คือหลังการแปรงฟันแล้ว ไม่ควรรับประทานอาหารอย่างน้อยสองชั่วโมงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับพี่อสมพันนีศรีผักทองนะคะอสมสาขาทันตสุขภาพจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ